หลายคนคงสงสัยและแปลกใจว่าทำไมองค์ภาซึ่งมีสุขภาพแข็งแรงดีจู่ๆเกิดเส้นเลือดในสมองตีบจนเป็นโรคหัวใจถึงชีวิตได้ขนาดนี้ สมเด็จเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพเทียวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัชรมหาวัชรราชธิดา พระพลานามัยก่อนโรคหลอดเลือดสมอง มีรายงานในเอกสารที่ติดตามพระพลานามัยของพระบรมวงศานุวงศ์ ซึ่งมีใจความว่าจะดีมาก องค์ภาทรงร่วมกิจกรรมที่ต้องออกกำลังเป็นประจำ และพระพลานามัยขององค์หญิงก็อยู่ในเกณฑ์ดีเยี่ยม อย่างไรก็ตาม หลังจากเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ได้เพียง1 สัปดาห์ สุขภาพก็ทรุดลงอย่างรวดเร็ว พระอาการของเจ้าหญิงมีคำอธิบายชัดเจนในประกาศสำนักพระราชวัง ฉบับที่ 3 แต่ประกาศดังกล่าวก็น่าสับสนมากเช่นกัน และดูเหมือนจะไม่ทำให้คนที่รักสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพ เทียวดีกรมหลวงทราบ ราชสารินีสิริพัชรมหาวัชรราชธิดา อาจมีการปิดบังเรื่องโรคหัวใจของอ๋องพาในเวลานี้เมื่อทุกอย่างยังตกอยู่ในความเงียบ 2 เดือนผ่านไป ไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพ เทียวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัชรมหาวัชรราชธิดาอีกต่อไป ราชวงศ์จงใจปิดบังอะไรบางอย่าง อย่างน้อยก็ให้ทุกคนรู้ แต่ไม่มีอะไร เรื่องนี้สร้างข่าวลือเท็จเกี่ยวกับสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัชรมหาวัชรราชธิดา กระทั่งมีข่าวลือว่าสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัชรมหาวัชรราชธิดาสิ้นพระชนม์และจะจัดงานศพในเดือนมีนาคมนี้ เมื่อเผชิญกับข่าวลือเหล่านี้ ทัศนคติของราชวงศ์เป็นเรื่องยากที่จะเข้าใจ เมื่อราชวงศ์ไม่ยอมรับว่ามันถูกหรือไม่คัดค้านว่าผิด สิ่งนี้ทำให้คนยิ่งร้อนรนและไม่เข้าใจอะไรเลย เป็นเรื่องเร่งด่วนที่ไม่ว่าสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพเทียวดีในกรมหลวงราชสารินีสิริพัชรมหาวัชรราชธิดาจะมีชีวิตอยู่หรือตายไปแล้ว สำนักพระราชวังจำเป็นต้องมีประกาศเฉพาะเจาะจงและชัดเจน หลายคนคงสง